สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ความรวยขึ้นสมอง คนสามราศีนี้ สิ้นปี รับทรัพย์ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคนสามลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ว่างานหนักแต่ได้รับทรัพย์ สิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้กันไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้ค่ะ หลายท่านสงสัยว่าปุ่มขอบคุณคืออะไรนะคะ นั่นก็คือข้างล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะ จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่นะคะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือค่ะ เป็นพระคุณอย่างสูงนะคะ สำหรับคนสามลัคนาราศีที่มีเกณฑ์ว่าจะมีเรื่องราวดีๆส่งท้ายปีค่ะ เรียกได้ว่าทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย แต่หากชะตาชีวิตดีก็เรียกได้ว่ามีแต้มบุญสูง จะได้มากมหาศาลเชียวนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎค่ะ มีดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ ภพลอยกลางฟ้าหรือว่าภพกัมมะ หมายความว่าทำให้ท่านที่เกิดลัคนาราศีกรกฎได้รับการเกื้อหนุน หรือว่าผลักดันจากคนรอบข้าง ให้เกิดความสำเร็จ เข้าหาผู้ใหญ่ดีๆในจังหวะที่ถูกต้องเหมาะสม จะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะคะ เรียกได้ว่างานหนักงานเยอะ เดินทางก็เยอะค่ะ เรียกได้ว่าวุ่นวายเลยนะคะ หลายเรื่องเข้ามาพร้อมกันเลยทีเดียว แต่คุณก็จัดการวางแผนการทำงานได้เป็นอย่างดี สามารถเรียงลำดับความสำคัญก่อนหลังได้เป็นอย่างดีค่ะ มีเกณฑ์นำพาสู่ความสำเร็จ เป็นความสำเร็จที่จะต้องทำงานหนัก รับทรัพย์สิ้นปีเลยนะคะ แล้วก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนเรียกได้ว่าเงินมารออยู่หน้าบ้านค่ะ เพียงแค่เปิดประตูบ้านก็รับทรัพย์แล้วนะคะ แต่มีเกณฑ์ได้มาจากการทำงานหนัก ไม่ได้มาแบบลอยๆหรือว่าฟลุกๆ เพราะฉะนั้นหากเห็นงานให้รับไว้ค่ะ จะได้รับทรัพย์ไว้ใช้ยันสิ้นปีกันไปเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคนสามราศีที่มีเกณฑ์ว่าความรวยขึ้นสมอง สิ้นปีมีเกณฑ์รับทรัพย์ค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ